ลาลาลาคาวบอยสุดหล่อมาแล้วครับ
ตัดเข้าอินโทร
เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่วงแนะนำตัวละครกับคาวบอยเจอรี่ครับคาวบอยเจอรี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นสนุกมากๆครับทุกคนรูปแบบการเล่นก็หลากหลายมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการผลักชีตการ support เพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งการป่วนแมวเขาก็ทำได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครนี้ในแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังกันนะครับโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่สกิลแรกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสกิลแรกครับกระบองเพชรเลเวลหนึ่งครับวางกระบองเพชรหนึ่งต้นเมื่อแมวหรือหนูที่เหยียบโดนนะครับจะตัวแข็งทื่อชั่วขณะครับหากแมวเหยียบโดนจะได้รับความเสียหายและลดความเร็วลงของแมวอย่างต่อเนื่องครับเอฟเฟกต์ซ้อนทับสูงสุดสามชั้นครับหนูตัวเบาจะไม่ได้รับผลกระทบที่ตามมาครับเลเวลสองครับเมื่อกระบองเพชรถูกเหยียบนะครับจะแบ่งออกเป็นต้นกระบองเพชรน้อยสามต้นครับหากแมวเหยียบโดนต้นกระบองเพชรนะครับจะตัวแข็งทื่อชั่วขณะจากนั้นจะได้รับความเสียหายและลดความเร็วของแมวลงอย่างต่อเนื่องครับเอฟเฟกต์ซ้อนทับสูงสุดสามชั้นครับผลความเสียหายและลดความเร็วที่กระบองเพชรทำนะครับจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นเวลาต่อเนื่องนานกว่าเดิมครับเลเวลสามครับผลความเสียหายและลดความเร็วที่กระบองเพชรทำจะแข็งแกร่งขึ้นเวลาต่อเนื่องจะนานยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับสกิลถัดมาครับเป็นสกิลติดตัวนะครับสไตล์ตะวันตกครับเลเวลหนึ่งครับคาวบอยเจอรี่มองข้ามเอฟเฟกต์ของกระบองเพชรและเศษแก้วนะครับบอกเลยว่าสกิลติดตัวนี้ดีมากๆครับลมเหมือนหนูใส่การ์ดละเอียดรอบคอบครับสามารถเหยียบเศษแก้วได้อ่าแต่ไม่สามารถหลบกับดักได้นะครับยังคงเหยียบโดนเหมือนเดิมนะครับกับดักนะฮะเลเวลสองครับทุกครั้งเมื่อเล่นดนตรีจบหนึ่งเพลงครับคาวบอยเจอรี่จะมีความสุขครับความเร็วในการเคลื่อนที่ทักษะการกระโดดความเร็วในการฟื้นฟูความเร็วในการผลักชีจะเพิ่มสูงขึ้นครับพร้อมกับกระจัดสถานะบาดเจ็บอีกด้วยครับโอ้โหเป็นสกิลติดตัวที่ดีมากๆครับเลเวลสามครับคาวบอยเจอรี่ใช้สกิลสร้างเอฟเฟกต์ควบคุมต่อแมวได้นานยิ่งขึ้นครับสกิลถัดมาครับเป็นสกิลกีตาร์คาวบอยนะครับเลเวลหนึ่งครับคาวบอยเจอรี่เล่นเพลงที่ทำให้แมวรำคาญครับครั้งแรกที่แมวได้ยินเนี่ยจะทำให้แมวตัวแข็งครับถ้าหากได้ยินอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่และค่า เอช พี ลดลงนะครับเป็นค่า เอช พี ของแมวนะครับเลเวลสองครับขอบเขตของเสียงเพลงจะกว้างขึ้นนะครับเลเวลสามครับหากแมวได้ยินเสียงเพลงอย่างต่อเนื่องจะทำให้แมวมึนงงไปชั่วขณะนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันบ้างดีกว่าครับว่าเจ้าตัวคาวบอยเจอรี่เนี่ยมันจะเล่นได้ดีประมาณไหนนะครับโอเค let's go มาครับทุกคนเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยผมมากับน้องๆอีกสามคนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมมาคนเดียวแล้วนะฮะอยากจะบอกว่าตายรัวๆเลย <laughs> คือไม่มีคนแบกว่าง่ายๆนะครับครั้งนี้ก็เลยมารีวิวแบบลงแรงด้วยนะทุกคนเออรีวิวธรรมดาโลกไม่จำลงแรงก็แล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเค ออกไปเก็บเค้ก อี เอ็กซ์ พี ก่อนเลยนะครับ อ่ามีลานหน้าบ้านด้วยนะครับด่านนี้มีห้องใต้ดินนะครับ ฟาบโอ้โห กับดักเพียบเลยนะครับห้องอาหารเพื่อนอย่าออกมาเชียวนะ ออกมานี่บันเทิงเลยครับแถมมีเจ้าแมวหุ่นยนต์อีกนะครับ โอเคครับทุกคนเราได้เค้ก อี เอ็กซ์ พี มาสามก้อนนะครับผมจะเน้นไปที่ skill ติดตัวกับ skill กระบองเพชรก่อนเลยก็แล้วกันเอาบอกว่าอย่าออกไป ออกไปตรงนั้นเดี๋ยวก็ตายหรอกครับอ่ะผมจะไปค้างอาวุธก็แล้วโอ้โหนี่ไง Nope. ค้างอาวุธบ้าบออะไรหมดเวลาก่อนนะครับไม่ทันโอเคทุกคนครับก่อนที่เราจะดันชีสนะครับเราต้องนี่เลยครับนี่เจอจรวดตรงไหนวางไปให้หมดนะครับเพราะว่ากระบองเพชรเรานี่มีประโยชน์มากนะโดยเฉพาะถ้าแมวเนี่ยไม่มีโล่นะครับหรือไม่ใช่เจ้าทอมนะครับไม่มี skill โล่นี่โอ้โหสบายเลยครับตีหนูล้มได้ก็อย่าหวังว่าจะได้ผูกนะครับบอกเลยเอออืบรู้สึกว่าเสียวๆไงไม่รู้นะ <laughs> อยู่คนเดียวแล้วมันเสียวไส้อะทุกคน โดดไปจุกไปจุกไปด้วยนะครับจุกไปจุกไปเฮ้ยนี่ไงนี่ไงผมว่าแล้วมันล่องหนอยู่ตรงนี้เห็นไหมโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะเขาให้โบ๊ะเขาให้จุกจุกอือหือช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยเพื่อนด้วยการปลุกพระราชาปลุกพระราชามาแกต้องโดนอือหืออือขอโทษเพื่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยคือเพื่อนโดน damage จากเราเลยครับเมื่อสักครู่นี้ เหมือนผมมาฆ่าเพื่อนไงไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวไปดันชีสดีกว่านะครับนะครับหุยอ่ะหุยอ่ะมาเด้มาเด้ดื่มน้ำยามาก่อนครับได้อะไรล่องหนไหม ฟ้าบโอ้โหสวยป่ะแม่เกมเข้าทางนะครับทุกคนแบบนี้อ่ะวางกับดักไปครับแบบนี้อ่าเอ้าแล้วก็เหยียบกับดัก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 ไม่เล่าอย่างเงี้ย หุย แก แกฮึบอืมไปเร็วหนีไปหนีไปหนีไปไกลๆเอ้าปิดประตูปิดประตูแบบนี้เลยเหรอปิดประตูแบบนี้เลยเหรอฮะ มันรู้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ไปเลยครับอยู่ทำไมครับเดี๋ยวก็ตาย <laughs> นี่แหละครับตีแล้วหนีของจริงนะครับนะโอเคทุกคนไปช่วยเพื่อนดันชีสต่อดีกว่านะครับปกติเนี่ยเราจะเจอแต่แมวโซนเก้าอี้ใช่ไหมครับอันนี้หนูโซนเก้าอี้เว้ยเออตัวนี้มันเจ๋งนะครับนะเจ้าเจอรี่คาวบอยครับ
แต่บอกเลยผมเล่นไม่เป็นนะครับ
<laughs> เล่นไปหลายรอบนะฮะแล้วก็ตายไปหลายรอบเช่นกันนะครับแล้วข้อดีอีกหนึ่งอย่างของเจอรี่คาวบอยครับ skill cooldown เร็วมากครับอันนี้นะครับเป็นข้อดีของเขานะครับ โอ้โหปลามาโดนเป็ดปลามาโดนเป็ดแบบนี้ปลามาโดนเป็ดแบบนี้วิ่งครับวิ่งยาวๆนะครับนะ <laughs> เป็ดซ้ำอีกเอาเอาเพื่อนอย่ากระดึบมาหิวให้เร็ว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 โอเคลุกแล้ววิ่งวิ่งสิวิ่งสิเดี๋ยวแมวมันก็มาหรอกครับแมวไม่มาฮะแมวมันไปเฝ้าชีสนะครับ แล้วแบบว่าคือชีสอยู่ในรูตรงนี้ฮะทุกคนสองก้อนเลยนะครับแมวมันเลยโซนง่ายนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนาะมันวิ่งแบบทางตรงอย่างเดียวอะเอาไงดีอะโอเคไปช่วยเพื่อนดันชีสข้างล่างดีกว่าตรงห้องนอน <laughs> แกไม่ได้กินใช่หรอกโอ้โหแต่มันได้กินเพื่อนว่ะทุกคนไม่นะเพื่อนจะต้องไม่ตายเพื่อนจะต้องไม่ตายในครั้งนี้ฮึบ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 มา เอาไงดีทุกคนรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายเดียวผมต้องเสียสละสินะฮึบไม่เสียสละใช่โอ้โหควันเต็มเลยวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮึบอือหืออือหืออือหือโอเคไป ไปอือหือช่วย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 เออไป ไปไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดทุกคนโอเคบินไปดิบินไปดิยังไม่บินยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคโอเควิ่งครับไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดจังหวะนี้เมื่อสักครู่นี้ผมเล่นพลาดนะครับอือหือแหมพลาดไปจังหวะหนึ่งจริงๆฮะจริงๆแบบว่าคือเขาใช้ skill น้ำหอมไงฉะนั้นมันจะช่วยเพื่อนจากเก้าอี้ได้นานหน่อยนะฮะผมรีบดึงออกเกินไปนะครับจริงๆควรปล่อยให้ช่วยเสร็จก่อนค่อยดึงออกนะครับนะ สู้ๆขอบคุณครับมานี่ทุกคนแฟนคลับ Cee Zaa donate มาให้ด้วยขอบคุณครับน่ารักมากเลยนะครับบอกเลยว่าเก้าอี้ตัวนี้แมวอย่าหวัง <laughs> แมวอย่าหวังนะครับนะมีของนะฮะ คือเราต้องเข้าไปเอาชุดนะแต่ประเด็นคือใครจะเคลียร์ทางเท่านั้นแหละฮะ เฮ้ยผมเอากุญแจให้เพื่อนดีกว่าเออเออเพื่อนเอาไปอ้าว ตกรูซะงั้นเวรกรรมเวรกรรมกรรมเวรเออเอาผมโดนหุ่นอีกเออดีดี <laughs> ดีดี เอาไง อ่ะผมได้แล้วโอ้ยผมได้แล้ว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฮึบอืมฮึบมา มา หุ่นอัศวินมาแล้วเออมาดิ มาดิเออมาดิมาดิฮึบหลบมาหลบมาเออมันโซลูเหรอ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 อืมแกโซนโซนใช่ไหมโซนแล้วไงฮะฮะ มีหุ่นอัศวินเว้ยเออหลบได้เอาดิ หลบได้เออเอาดิเอาดิฮึบฮึบหลบมาโชะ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 อืมอืมเอามามายังไงแกจะสู้เหรอหืมหืม เฮ้ยเออเออเออตีมันทุกคนเออเออเฮ้ยย่าเฮ้ยย่าโอ้โหหุ่นผมหุ่นผมไปซะแล้วอึ๊บอืมหลบได้ครับอืมเดี๋ยววางไว้ด้วยทุกคน อ่าเป็นการวางเนียนตรงนี้อ่ะ หนึ่งสองสามไปปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้อ่า ความเร็วเป็นต่อนะครับทุกคนเกมนี้ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าจะแพ้ว่ะทุกคนไม่น่าจะไหวนะครับเอ๊ยยังไงล่ะทีนี้โอเคฮึบฮึบอืมจุกมาจุกมาจุกมาฮึบฮึบฮึบจุกมาอืมอืมโอเคโอเคฮึบวางไปเออเอา ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม โอ้ยหัวใจมันมานี่แล้วอ่ะ รับหัวใจมาสิ เศษแก้วมาครับ อ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้ปาเศษแก้วไปแล้วนี่หว่าเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
What the fuck was that?
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมไปคือ skill ติดตัวเราครับเหยียบเศษแก้วไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นวิธีแก้ทางนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ไปหาหมัดนวมแบบว่าให้ชกหน้าก็ได้นะครับกล่องนวมอ่ะเออกล่องนวมก็แก้ทางได้นะทุกคนเอาไงดี เออ ยล้มสาม <laughs> แพ้แน่เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมดีดกีตาร์มาก่อนครับบรรเลงหนึ่งบทเพลงให้คุณผู้ชมฟังครับบทเพลงอันไพเราะ โอเค มา ดันได้ไหม ขอดันสักหน่อยสิวะขอดันสักหน่อยสิดันไปเพื่อนดันไปเก้าแปดเจ็ดดันไป ดันไปร่วมด้วยช่วยกันอืมมาเร็วมาดันเร็วมาดันเร็วนักสืบนักสืบอืม เออแพ้เป็นที่เรียบร้อยไปนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนอันนี้ก็มารีวิวเจอร์รี่คาวบอยในแบบคร่าวๆนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย